เสร็จแล้วตำเปลือตำเปลือ วันนั้นว่าเจ้ากูอาจกูหนังเล่นกันตูตีตูตีดีเล่โปเรากันแต่งดินแต่ว่าแหมโอ้ยดูว่า เก้าเหลี่ยมจุ๊บ กูกว้างออกเริ่มหลักใจคลิปกูกับเหม็ม ทีนี้กูไปร้านกา ไปเจอร้านกาไปเจอกูปีเจอจ่าโรนเจอจ่าก้อยกูเจอนำก้อยมา นำก้อยเลยนำก้อยก้ายางกันเลย แล้วมึงเอามาตำเปลือลูกเด่นนุ้ยเอามาเจอแน่จ่าโรนนั้น เอามาตึงกูเจอกึ่งจอกกึ่งจอกกึ่งจอกกลัวมาไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นิ้ว จ่าก้อยปลอม จ่าโรนปลอม ปลาดก็มาตึงหนังเรียงคิ้วกันมึกกลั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 ก ไอ้นิ้วมึกก้อนเผือนเหยียดแม่มึกตึงมันแตกจากขึ้นไปบนด้น มึกจ่าโรนเออก็กูเจ้ยนำกล้วยไอ้จำกล้วยก้ายางไอ้ตราแผล จักแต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 กดำไล่ตั้งปากนี่ยามาบน้ำอยู่ที่บ่อนี่ไปวัดตรงวันปลาวิดังเวียวไอ้เปรตดูตำไรลาดกูว่าจาดปี้ ไอ้โลกเอ้ยเปรตด่ากูกว่าจะไม่ต้องตำเต้าโอโรกูเอาเหตำเอง ด่าเคยโอโรด่าแม่ยายเลย ใจแม่กูแม่เมียนู้นอ๋อโตกเลย ซึ่งใจทีนี้จักขึ้นไปบนโดดไอ้ตีก็ว่านายดูแม่มโรงและนี่ไปครุบลูกยันแม่รถที่เป็ดรถมาจนเปรียก็เจียนิ้ว ว่าใจไอ้ตีงตั้งด้น ใจไอ้นิ้วเออตั้งใจตั้งปอดว่าเหมือนกระตื้อยันแม่มเจ้าหลัก ลงไปโยกลางกู ไม่ตายมึงเลยที่คนเตรียมบูบัต ไม่ตายเออแตกก็ไปตึงโยกเตะปากต่อที่หัวจน หัวจนเหยียดแบบโตโกโยพอดีพอเห็นไอ้นิ้วเลือดตั้งตัวแล้วมันตกใจเหยียดแบบมันวิทย์แต่มันแทงไงเจ๊ กูว่าเราโรยเป็ดทิพรู ตายไม่ตายมึงเลยคนแต่บูบัต เลือดแม่มแควนล่วงพอร้อย ไม่รู้ จักแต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 กก้าไปที่คอไม่ไปที่ทุกไอ้เต่งเออกันก้อยเราเป็ดทิพ ก้อยไอ้ร้อยงูมองล่าเตรียมตำเตรียมตำรัง เห็นในนิ้วเราเหยียดแม่มไปเหลือตั้งตัวไปกลางอยู่เว้วเว้วเว้ว งูบองล่าตั้งปัวตั้งเมียมตกวักแหลมโจลงปลอมเงินบนมองไอ้นิ้ว ตายได้เหรอมึง ฮะ ว่าตายได้เหรอมึง สิบเป็ดแล้วก็จุนเลวงัวก็เต้งเลวน้ำกล้วยก็กินเลว งูบองล่าก็โจเลว เห็นไม่ตาย ตายใจกันกวกฮะ <laughs> ไอ้นุยเราไอ้เรื่องนี้เลย อันแหลกวันออกวันเดือนออกขึ้นกำตำเลยไหว้กูหม้อกูเลย หัวหมูหัวหัวกาบอ้างเรียบร้อยเม็ดก้อยตัว ครูหม้อเลยครูหม้อออกกูดิ เพื่อนก็ไหว้ครูหม้อนั่งครูหม้อรากูไหว้ครูหม้อออก เล่ยากูดำวันจักไม่รู้เรื่องเปลือกกล้ามเรื่องจะก็อยู่ติด ร้อยตายดิเกโอโร บาดนี่หมดรู้ลำติดกันเป็นยานเออ ไม่เลยต่ำปลื้อ แล้วโบรอมแรงจริงไอ้จริงเออแรงเรื่องเปือนแล้วแรงโอ้ มัน มากกว่ามึงเลยทำใจรู้เรื่องเลยจะรู้ไม่ลดแล้วโอ้ เจ็บในพุงอยู่อัน ตรงเหยียดผมต้องตั้งยิงต่ำบูชากูมองตัวไอ้ ร้อยจริงอ่ะ นี่ที่นี่น้องแปลว่ากับน้องเด่นใจ น้อง โดยความรักเล็กมาโยนี่ปีติงเข้าใจคนเราเนาะ รักกันก็เรียกว่ารักกันได้มันเกิดความมั่นคงอย่างเหมือนปีนุยกับปีติง ถ้านายนุยเมียมึงที่เพิ่งได้ไปไหนแล้ว กูตีเป้าไปแล้ว เมียแล้วก็ตีเป้ากันจะมันลูกแปะ ไม่รู้เรื่อง มึงแรกกูป้ามาอยู่กับกูได้จ้องเดือนเตรียมจ้างความมาปลี เขาได้รับสุราแต่งเก้อื่น จอยอ่ะก็บายแล้วก็ย่อกันแม่กูย่อแก่ตายได้ดอกไปวันนี้จะไม่แรงกับก้อยเลยว่าไม่แรงเปลือแม่ผมบายอย่าแรงได้ รู้โยกันเปลืออีกินข้าวกินเลยอีกินข้าวกินที่ปากอาบน้ำกินที่ดื้อ ถ้าสมมติว่าจุยต่ำโลกกันได้ปะ ก็คิดตรงนั้น คิดดึงตีกันดึงงน คิดร่องตีกันร่องงน คิดจ้ามตีกันจ้ามงน คิดจ้ามตีว่ามันได้กึ่งตีตะ มันนั่งไม่มันนั่งไม่ไหวเหยียดแม่มันก็นอดยาวเร็วอย่างกานิวจีเลยที่บอกว่านเด็กเบาเร็ว อีตาย ใจกูกินมากโอนเหยียดแม่มันดำกว่าปูเลย บอกว่านเออ มากโอนไอ้เกลือมากโอนจังหวะต้มน้ำเรากินวันรักร่องติ๊กลำดีนักเล่ ส่วนมันยาเป็นรอบ ยาหม้อเออ ลูกอีตายบุโรว่าเลือด แต่จึง ปั่นปลื้อก็โอ้อันนะจึง มึงลองคิดแล จึงไม่ลอยต่ำปลื้อ พอได้เมียแล้วเจ็ดทีนี้ ไม่เล่นกับใครวันนั้นที่เกณฑ์ที่ไม้มันตึง เกณฑ์เสียหายเออ มันลับแล้วมันไปนอนในโรงโรราก็แต่งเก้ โรงโรราแต่งเก้เออ โรงโรราแต่งเก้ทีนี้เด็กมาตามมาหนุ่ยเออหนูไปจะหนูเตือนเมียไปนอนในโรงโรราแล้วก็แต่งเก้สักเดียวไม่ได้แต่งแกไปนอนกอดเก้อยู่แล้ว ไม่ใช่รู้เรื่องนี่ก้องอู้นัก บายก็บายกูไปตึงนอนกอดเก้อยู่จริง กูไปตึงทำตายคิดแต่เตียงโรราก็จืดเหลืองอยู่พอดี พอกำแล้วก็เจิญ กำแล้วก็เจิญ ครูหมอเจ้าบาน ตาโอนตาพราน ครูหมอโนรา กำแล้วให้ลงมา กำแล้ว หอรือให้ลงมางอรือตีโรงนะมโนราคำแล้วลงมาหอรือตีโรงมโนรางอรือนะโนตีโรงโนรา เจิญไปเจิญมาจักติดไม่ลง เลยไม่ลงลงปลื้อว่าเมียกูไปนอนกอดเกโย ก็ตึงตำปลื้อตำปลื้อกูยืมไม้กล่องตุงโลรากูไอ้คิดได้ลงตามหน้าปากตามหน้าปูตามหน้าแข็ง เสร็จแล้วยัดเวมมึงแล่ที่ก้นริมกรอ กูคิดป้องไปลงตรงนั้นที่เคยเมีย ผมเตือนก็มันนึกว่ากูเอารักตีลาวเวลาที่เราคิดกันไม่เห็นพอกูคิดป้างกำโลกว้าวโง่ตั้งโลงโลราเก้แหลนปน นั่นเออ นุกเลยนู่นนะเออนุกจะไม่ใจเรื่องออกออกลาวเลย นุกจริงดิ เออจำปลื้อเด็กเราโยนปะเนียโยนแบบนุกนุกโยนแบบใบใจนี่คือนี่มากเลยเจ้าปราบต้นรับเต็มเตเมละองนาเด้อโอ้เจ้าปราบลูกปีดำอดีตมือคีย์บอร์ดนั่งจุดติบเออปีเบ้าเราเออก็มาคืนนี้ จำกันได้ปีโบเราที่มันนั่งจะลุงอยู่กันนั่นกับข้าวกับปลาอาหารเออเหล้ายาปลาปิ้งโอ้เจ้าอาหนมไม้เป็นโรงเต็มเม็ดอยากกินได้ไหมได้เม็ดหลาได้ไหมไอ้กล้วยลักไอ้เบนแล้ว ก็มาไอ้อื่นเลย กูมันใจกาดได้ก็เหลือด เออ กับข้าวกับปลากินดีอันนี้หัวแกงเต็มเตวันนี้คืนก้อนข้าวตับเออ คืนวันที่ที่มาจังหวะมีนั่งจัดใจมาแสดงให้พี่น้องชมเออบายอกบายใจกันแม่องแกก็บายใจแกทำแต่บุญ เออนี่คืนนี้แกทำบุญให้นั่งกับโลโกมาดูเต่าด้วยเหลา หัวก็ออกปากนี่ อันเออ ว่าเจียดอีลบรุ่นเลยเนาะ <laughs> ไอ้เจียดมันบันนั้นอยู่ไอ้ปรู้เอวเอว นอนก็ไม่ก็ก็ไม่ก่ายตื่นก็นอนรับลืมมั่งก็แก้ไปลบมั่งก็ตรงเจงมั่ง อันแหละคืนกูก้าวบงที่หนูตายไปองค์นึง เห็นไหม อ่านวัดว่ายศดู อาจารย์อาจีตก็เล่า นั่งกับก้าวบงกว่าพ่อจักดิกดิกเลยนะลุง ส่งไปน้อยส่งไปโรงพยาบาลกูแก่ เออ ร้อยจัดว่าดุกบ่เราอยู่กันบ่ดังตรงป่านนี้เออนั่งจะลุงตอนนี้ถ้านับในปากใต้เราเจ็ดร้อยลุงเออ หมากนั่งหมากว่าโบรับกลักกลัก หมากกันไม่เลยกลับไหนกันแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีเออโยนป่านนี้บายอกบายใจ ทีนี้พี่หนุ่ยกับพี่เท่งก็เคยมีครอบครัว เคยมีเมียมีลูก อันผมนี่ปลอมเม็ดกับเคยบวชกับบวชแล้ว พี่นุ้ยนี่เคยบวชแล้วบวชแล้วครับ บวชเรียบร้อยเม็ด อ่านบวชป้อมนก แกงนกเต้ตัวเลือของลุย แกงนกร้อยแกงนกจอกนี่โอ้ ร้อยไม้ก้น แก้มไปเจงกูไปอ่านเพื่อนกูไม่เกี่ยวอันตำบุญกูจะได้ไปกินกับหลักได้กูด โอ้นั่นเออตันหลักเลือกปลากูหลัก โอ้ร้อย แล้วบวชแล้วตึงตำเปลือวันเวียนบวชแม่ก็ปอรองอยู่ปลือปลือปลือ ดีใจที่ว่าได้ตื้อม่อนอ่ะตื้อปลาเตยไอ้มึง ไม่แกก้องใจเรื่องกาเต้นกับกามูก็โรยได้ไงก็นี่ โรงแกตายกว่าอย่าโรงนั่นแม่กูบวชจวดแต่กูขอเบี้ยไม้ลบ เสร็จแล้วพอวันเย็นนั้นไปถึงข้าวอยู่ในวัด ก็มาบนปลาพอดี มาบนปลาเออมาบนปลามึงลองกินแล่มาบนปลาปลายังอุตรามงเจ้ตังกูพอล่วงยืนนั่งเจื้อไอ้เล่มพอล่วงว่าพอยังกรอบกรอบแล้วก็ไหว้เต่าวัน พอไปตึงพอไปตึงก็ไอ้จวดกุศลาก็ไอ้ไม่กุนตัวกุนตัวกุนตัว ตึงไหนหนุ่ยจวดได้ปลาเพิ่งบวชไหมไม่ใช่จวดได้นี่นะปัจจวะก็ไอ้ปล่อยกันต้องปล่อย จึงก็ไอ้ไม่กุนตัวกุนตัว จึงพอ ว่าเตียงขึ้นกุศลามันก็เฉยเราหนังเล่อยู่ปลื้อ แล้วพี่หนุ่ยทำไงเลยครับ ก็จวด พอขึ้นกุศลาธรรมากุศลาธรรมากัปยากตากุศลาธรรมาเหมือนปลาจวดแหลกวันเย็นพอมาตึงกูใจกูจวดเป็นแหละจึงนั่งชื่อใจกูว่านอกแต่กูนึกออกเลยตอนอยู่ปอจ้องกูย้ายจ้อนในโรงไอ้ร้อยเปล่งจาง เปล่งจางเลยจาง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 ตรวจกับกุศลากุศลาธรรมาปยากตาจาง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 มึงว่าติดบนเราเจ้จิบกุน ก็ว่าปลาวัดนั้นจัดจวดแกร่ง กูว่ากินกับจางอยู่เราเจ้ที่มัน เสร็จแล้วไปโต้ก็ว่านั้นว่าจางปานต่างวัด ใจติดได้จางปานไปโต้กับเจ้าก้องเครื่องเกลี้ยงเจ้าเดิม มันว่าโอ้นู่ไปล่วงจางกันมาแล้วเราอะ ให้ไม่กุนตัวกุนตัวกุนตัว แต่จ้ามตัวน้ำปิดเม็ดนั่นเปิดแต่ตัวก้องกูตีอันเลยว่าจางปานตั้งงาน ว่ากุศลาน้อยน้อยน้อยกูว่าจ้าจวดกันอยู่เยอะใจแกไม่แกร่งมันตึงกูกับกูโปรยว่าจาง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 โม่นู่นนางหลังตัวหนึ่งอันตื้อวักกุนเล่มกุนเล่มกุนเล่มยิกแต่งกู แต่ไงตายโอ้งว่าอันปูเรามาจวดเพลงจางอยู่กุนเล่มเนี่ย ว่าวนจุล บาจริง เห็นว่าวัวเจ้ายังแต่บงเลยไปตายเจ้าวันกูตำเปลือก็ พุ่งก้าวมาเลวันเกิดกับกูหยัดแม่ปึ้งขึ้นจากน้องนี่ก้องเล่นไปนอนรับอยู่กลางน้องปลาขึ้นเรื่องไม่รู้ว่าพอดีแล้วตาปลาวันเกิดนุ้ยวะ พอดีพอเรื่องเออไอ้หยัดไอ้ปอนนุ้ยรักนิด ตึงกูว่าหยัดแม่ปลาอย่าว่านายอย่าตาเคยเลยกูบอกแล้วอย่ากูตรวจเป็น มาตึงมันตักข้าวใจ บาทที่ว่ากูป้าเล่นไปถ้าก้าวได้บาทได้เจ็ดก็ติดอีกมันหนังด้มมือซึ่งกูตำเปลือเหยียดแม่มันจะกูว่าเป็นแต่กูจำได้แล้วแล้วว่ากูเคยร้องเพลง เพลงเลยเดี๋ยวอย่าตาว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ทองเหยียดแม่มแต่งกับวักนั้นแหละล่ะ เป็นปัญหารอดชีวิตกูวักตะกาวัน ที่ตายไอ้นายนายดิมเวนเวน จริงครับพี่หนุ่ยคนเรานี่ย่อมมีประสบการณ์ชีวิต แต่วันนี้พี่เด่นใจบอกกับเปลว่าเปลวาว่าพี่เด่นใจจะเดินทางออกจากบ้าน ครับผม วันนี้พี่จะขอ มอบความรักทั้งหมดที่มีให้กับเปลวาไว้ตรงนี้ พี่จะเดินทางนำพี่หนุ่ยพี่เท่งไปหางานทำ หาเงินมาประคับประคองครอบครัวของเราด้วยความยากจน หนักก็เอาเบาก็สู้นะครับพี่หนุ่ยพี่เท่งอันนะครับแล้วแต่น้อง เด่นใจว่าปลื้อเออไปได้เด่นใจเออลูก ครอบครัวเรานี่ยากจนยังรักบาทอยู่นะปัดแกไปเล่นไปก้าวชาติอันจังหวะปันเปลือจัดกันตั้งงานจะโนยีอะไรเอาเป็ดต้มกับมาเอายีต้มกับไปเลย เรียกว่าโจดปิดอันตาไม่ดีแล้วที่เด่นเลยเออแต่ใจมันยังรัก ตำปื้มมาก้องจอบไปไปก้าวเท่ไป จอบดักด้าจอบไอ้ไปก้าววันไอ้นั่งตื้อจีนั่นก็อยากเรือว่า อีเปิ้นอีตอนอีเตียวอีเตียววันเนี่ยความเตียวปลูเหยียดแม่หมดถ้าก็กำไม่ไก่หมดอยู่ น้อยไต ก็ไปเลยลูกเออเด่นใจ ไปหางานตั้มเหลือกตั้ม อ่าก็เรียกว่าไอ้ประสบความสำเร็จในชีวิตปอนนี่ไม่มีอะไรให้ลูกเออตีดินตีต่างก็ไม่มี เนี่ยมีแต่น้ำลังเนี่ยน้ำหนึ่งกับดินประมาณสักเท่หลายสู้ได้ตมากินวันหนึ่งวันใดสู้มีลูกมีลาดในกู ก็ได้ตืบตอด สู้อย่าเตียวใกล้กินได้ลูกเออ ครับพ่อวันนี้ผมลาพ่อเดินทางเพื่อต้องการที่จะไปการทำแล้วก็นำเงินมาซื้อ ข้าวซื้อปลาซื้อหยกซื้อยาให้แก่พ่อเออไปลูกเออกูได้เวลาแล้วนู่น ก้าตู้มาตามเนี่ยว่าก้าอยู่ก้างลูกเออตู้อย่าว่ากูเลยบายใจกับชีวิตเราเตือนอย่างอยู่อิดอย่าดองนั่งปลาตื้อแต่งแก้วมากวักเดี๋ยวมึกตักตีเดี๋ยวแหนมเล่นกันตักคืน บายใจจริงนะปัดแกไม่เกลียดเลย ตอนนั้นพี่หนุ่ยกับพี่แท่ง พี่นุ้ยกับพี่เท่งไปเก็บสัมภาระนำเสื้อผ้าไปคนละชุดสองชุด เดินทางไปสักหนึ่งเดือนแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปรอผมทางโน้นนะครับมาเจงมา ไปเล่ปลานู่นดิ เปรวา พี่ไปไม่กี่วันพี่กลับนะ ค่ะ ความรักที่เรามีต่อกันนั้น เปรสัญญาว่าเปรจะไม่ยินยอมให้มันพังสลายไปอย่างแน่นอนที่สุด ตอนนี้ลูกในท้องของเปรก็หนึ่งเดือนกว่าๆแล้ว นั่นก็คือลูกของพี่เด่นชัย เปรจะดูแลและอบรมบ่มนิสัยและเลี้ยงดูลูกของเราให้ดีที่สุดหนึ่งเดือนพี่กลับนะเปรคอยอยู่ทางนี้จ้ะ แต่ก่อนพี่จะไปพี่จะหอมเธอให้ชื่นใจสักครั้งหนึ่ง พี่รักเธอเสียเหลือเกินแปรความรักของเรามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่ได้รักด้วยเงินทองไม่ได้รักด้วย ทรัพย์สมบัติแต่รักด้วยความบริสุทธิ์ใจจ้ะฉันขอบใจพี่มาก เอาแล้วก่อนจะไปหรือไกลเรือน เอาแล้วพี่จะเตือนน้องสักสิ่ง พี่อย่าไปหลายวันนะคะ หนึ่งเดือนพี่กลับ เอาว่าก่อนจะไปไกลเรือนพี่จะเตือนน้องสักสิ่ง เจ้าเป็นหญิงต่างเสียงหา แปลนาลายสตา ไปเรือนเพื่อนน้องอย่าเจียนให้มันนานจะเสียงานเสียเวลา เดี๋ยวเราใกล้หน้าผู้คน เป็นสาวแสนหรือน้องจะตื้อ ระวังเขาจะตื้อโอกาส ใส่กระจาดแล้วตั้งวางไว้ที่กลางตาดอ น้องอย่าเจียใจต่างและยิ่งหน้าวางใจคนอย่าปล่อยตนในเพื่อนลวง เสียแล้วจะกลวงในงอบิงซ้ำมุมหน้าแม่ง่าย อ๋อยิ่งหน้าหน้าแม่ง่ายแล้วนะน้อง พี่รักเธอมากนะเปรขอบคุณมากกับพี่เด่นชัย อ๋อนี่บิงซ้ำมุมหน้าแม่ไงจำเอาไว้เติดน้องรัก ยายเปื่อนยองหลักตาย เจียกำปีนายอดร้อยอย่าปล่อยใจยังเยาว์วัยเรียงตื่นลึก อ๋อน้องหน้าควรตึกตรอง เพลหนึ่งเดือนพี่กลับนะจ้า มีอะไรเป็นของขวัญฝากให้พี่บ้างหรือเปล่าเชิญทางนี้ค่ะ พอตัดสินใจแล้วจะเดินทางก็รื้อในวันนี้ ชวนสองปีเดินทาง บอกว่าใบหน้าพอ ส่วนแปลว่าข้าวปักกายนี่สุดใจยังอาวรณ์จำคำสอนของพี่ใจ พอรื้อก่อนนายเด่นใจ พี่ไปหางานทำปีหน้าพี่ก็คงจะกำเกลียดแต่พี่อย่าเป็นเกียรติที่ลืมน้อง ใจอย่าลองของไม้ พ่อกับแม่ก็อยู่หลัง อ๋อนี่นะเมียก็อยู่หลังยังกาไม่จะตั้งจำไว้รอสามี อ๋อปล่อยญาติน้องพี่ยังนั่งรอ อ๋อตั้งจำไว้รอสามี อ๋อญาติน้องพี่ยังนั่งรอ